สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับบ่าวเบี้ยวพาแซ่บนะครับพี่น้อง
ครับสวัสดีครับผมอาหูดำครับ
<laughs> มื้อนี้ มื้อนี้มากินข้าวนำเอื้อยนะครับ อยู่พี่ละครับ อยู่ไร่อยู่นาพี่ละครับพี่น้อง
ให้บ่าวเบี้ยวค่ะ ให้ให้บ่าวเบี้ยวส่องบ่าวเบี้ยวพาแซ่บค่ะส่องไม่ยังบ่ทันได้มีคลิปอยู่พี่น้อง
<laughs>
ส่องไม่นะคะกับนั่นล่ะค่ะกับฝากเป็นกำลังใจให้นำในเด้อพี่น้อง
ครับ ฝากไว้นำด้วยนะครับ
ฝากให้เป็นกำลังใจให้น้องไทยเสริมนำเนี่ยค่ะ กับน้องสะใภ้หลายๆเพิ่นก็สื่อสารผลงานออกมากะลองเบิ่งเนาะพี่น้องกะเสริมกะท้าความสามารถของเพิ่นทั้งสองรวมถึงครอบครัวลูกๆหลานๆนี่ล่ะค่ะก็อยากเฮ็ดให้ออกมาแตกยอดออกมาได้กะกับฝากเป็นกำลังเชียร์แรงใจเนาะค่ะ ฝากฮักสาวเฉิ่มแล้วก็ฮักครอบครัวสาวเฉิมนำเด้อพี่น้องกะหาแนวอยู่แนวกินมาสู่พี่น้องกินนี่ล่ะค่ะ อยากให้สื่อสารในความที่ว่าอยู่บ้านเฮาอยู่แบบง่ายๆอหย่างออกมาจั่งซี้ล่ะก็บอกน้องชายกะนั่นล่ะค่ะอาจจะบ่ได้กินแบบกินแซ่บหรือกินอิหยังหลายก็ให้เพิ่นใช้ชีวิตอยู่กับครอบครัวเพิ่นนั่นล่ะอาจจะเป็นช่องครอบครัวไปนำค่ะกินข้าวกินน้ำไปกับพี่น้องนำเนาะ
ครับประเทศไทย นั่นแหละครับเกี่ยว
เอาเว้าความรู้สึกให้พี่น้องฟังดูสิเป็นจั่งใดนี่
<laughs> ก็อยากลองครับ อยากลองเฮ็ด
เออ
เอ่อลองเฮ็ดไทย กินนี่แหละครับ เกี่ยวกับกินนี่แหละ
อยากลองเบิ่งกับเพิ่นก็ท้าความสามารถอยู่ดอกค่ะก็ถามว่าเอื้อยรู้หยังหลายบ่เอื้อยก็บ่ค่อยได้รู้หยังหลาย
<laughs> ครับ
แต่ว่าถามว่าเรื่องง่ายๆก็เราก็เฮ็ดคลิปยากยากบ่เป็นอยู่แล้วเนาะค่ะก็เด้นี่ล่ะมีวิชาอิหยังก็ให้เพิ่นสอนกันในครอบครัวนี่แหละพี่น้องง่ายๆคือสาวเฉิมคือกันค่ะแนวอยู่แนวกินคันแม่นว่าเลาหาได้ก็ให้เพิ่นกินง่ายๆกับครอบครัวเพิ่นนำนั่นแหละก็คือจั่งเรากินกันนี่แหละเนาะพี่น้องก็อยากสื่อสารออกมาเป็นครอบครัวกับแตกยอดออกมาก็ฝากพี่น้องนำแหน่ค่ะ
ครับ
ให้แวะเข้าไป กดให้กำลังใจช่องบ่าวเบี้ยวละกันนั่น
<laughs>
กดติดตามคนนี้นะครับ
ล่ะค่ะ กดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้นำแหน่เด้อค่ะไอ้เพื่อเพิ่นมีโอกาสนั่นล่ะเนาะพี่น้องบ่โด่งบ่ดังก็ขอให้แต่ได้พอไอ้เลี้ยงลูกเลี้ยงเต้าไปซะเสริมก็ภูมิใจนำอยู่ดอกค่ะก็ซำซาเอื้อยเฮ็ดนี่ก็นั่นล่ะค่ะเฮ็ดไปร่วมนำกันแบบนี้ล่ะก็ขอขอบพระคุณพี่น้องหลายๆค่ะ ไปบัดนี้ค่ะ
คร
ครัับ
บ
<laughs> กินข้าวนำกันค่ะสาวเฉิมสิพาพี่น้องมามาเบิ่งแนวอยู่แนวกินติบัดนี้ค่ะมื้อนี้
อืม
ค่ะอันนี้ฝีมือบ่าวเบี้ยวเนาะค่ะนี่พี่น้องเบิ่งค่ะ
<laughs>
ฝีมือบ่าวเบี้ยว โอนเพิ่นนึ่งไก่ค่ะมื้อนี้อันนี้น้องสะใภ้เพิ่นผัด อันนี้ให้แซ่บๆผัดมาม่าเกาหลีว่าซั่นอันนี้สาวเฉิมกับนายหูดำเนี่ยค่ะ แม่มักสาวเฉิมมักนายหูดำมักก็เลยได้ซื้อมากินดูเนี่ยถึงอยู่บ้านมีขายเพิ่นอยู่บ้านเพิ่นมีอาหารทะเลขายก็เลยได้ซื้ออยู่เรื่อยนะคะ
อืม
ก็นี่แหละแนวอยู่แนวกินก็ง่ายๆนึ่งไก่บ้านแล้วก็ปลาหมึกตำแจ่วส้มนี่ล่ะก็ชวนพี่น้องมากินข้าวกินน้ำนำกันค่ะ นะเอิ้นพี่น้องมากินข้าวนำกัน
เอาละครับพี่น้องมากินข้าวกันนะครับ <laughs> แซ่บๆเหมือนกันนะครับพี่น้อง
ดีครับ
ครับ
โอ้สีฝีมือบ่าวเบี้ยวนะ
<laughs> เอาเลยครับเอาเลย
ว่า
มาเด้อพี่น้องแซ่บๆนำกันค่ะ
อืม
อ่ามีโอกาสกะยังคือเก่าเด้อพี่น้องแค่นั้นออกมากันนั่นน่ะก็เสริมกัน คิดบ่แม่นว่าคิดแล้วคิดอีกดอกค่ะกับพี่น้องได้แรงใจจากพี่น้องอ่ะหลายท่านที่เพิ่นจะอยากสนับสนุน อยากให้เจ้าอ้วน
ดอก ปัญหาก็
ไว้เป็นค่าขนมของเจ้าอ้วนเนาะ
ปัญหาก็กลายอยู่ที่โดนโดนไม่ได้
อืม ตอนนี้ก็ยังบ้านกาอยู่เด้อนี่พี่น้อง ตอนนี้เพิ่นก็ยังบ้านกาอยู่
บอกว่าค่อยเป็นครับผมบอกว่ากิน
เอาอัน เว้าไปโลดเว้าให้ม่วน เว้าอยู่ในเกณฑ์ของเฮาละก็แล้วละบ่ได้ด่าบ่ได้ อืม อืม คือเหมือนนี่ อืม
อืมเข้าห้องท้องก่อน
อืม
มันจะแสบท้อง ไอ้นี่เริ่มแสบแล้วนะมันจะกินข้าวไส้ในก้อนยังไม่กิน
อืมครับ อืม
ต่อไปนี่ก็ให้เพิ่นเริ่มเฮ็ด ให้เพิ่นเริ่มเฮ็ดคลิป ก็บ่กล้าคาดฝันหรือหยังเนาะพี่น้อง ก็ ที่เดินหน้าได้ก็ต้อง ไอ้เริ่มจากเจ้าของก่อนเนาะค่ะพี่น้องก็ได้แต่สนับสนุนคอยเชียร์ก็เสริมกำลังใจว่าพี่น้อง หลายท่านก็สนับสนุนอยู่แล้วแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับเพิ่นนำ เพิ่นสิไปได้ส่ำใดเนาะพี่น้อง เฮาก็ได้คอยแนะนำค่ะเป็นเอื้อย
ครับ
มือบ้าเบี้ยวกันเนี่ย
มาเบี้ยว
มันมาพี่น้อง
ฝากไปด้วยครับเด้อฝากลูกไส้นะ
<laughs>
ฝากบ้าเบี้ยวข้าวแซ่บไปด้วยพี่น้อง
ถ้ามีโอกาสกับเพิ่นนี่แหละค่ะให้แม่เฮ็ดแนวอยู่แนวกินสู่เพิ่นพี่น้องเบิ่งนำตอนนี้ต้อง หาแม่เฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่
ครับ ไป
แล้วก็ยึดยังยึดงานประจำอยู่ค่ะ
แต่ถือให้เวลาว่างเวลาหยังนี่ค่ะ
เดี๋ยวน้ำแซ่บมาถึงไทยพี่น้องเบิ้งครับ
ของป้ายเหลือง
<laughs>
ของมาเลยของแซ่บเลย
เอาเฮียของไปเหลืองแบบนี้นะครับ
แล้วซื้อมาให้สะสมตลอดค่ะ
แซ่บแซ่บแซ่บ
บ่แม่นแต่แบบบ่แม่นแต่อาหารเด้อค่ะเป็นพวกอันของใส่อิหยังแต่รถนี่ก็ได้น้องนี่ล่ะโทรมาบอก เอาบ่เอาบ่ล่ะเพิ่นก็ ซื้อมาให้นำค่ะ
แซ่บแซ่บ ผักเผ็ด
หืม
แซ่บแซ่บ
แซ่บนะ
อืม
กินบ่ตกอ่ะ
อืมสิสีแบบนี้ได้บ่เนี่ย ยิ้มได้แล้วเบี้ยว
อืมก็แซ่บเหรอ
อืม
อ๋อเห็นบ้าง
นี่
ไปเก็บร้านสาว อืมดู ล่าสุดเขาไม่ได้กินมาม่าเกาหลีโดนแล้วนะเฮ้ยนะเอาลองดู
เดือนไหนนะ
บ่เผ็ดดอกสำหรับเธอกิน
เส้นแซ่บ
อืม
มันมา เนี่ย มันไม่ซ้ำนี่เลยนะ
จ้างกับมีแบบเจเข้ามา
อืม ก่อนเผ็ดกว้าง
อืมหอมด้วยล่ะ
เผ็ดก็รุ่นแรก
หอมได้พี่น้องรุ่นเนี่ย
อืม พันพันมาม่าเกาหลี
ค่ะครับเออ
นะครับน้องแซ่บๆครับ <laughs> แซ่บ
ฝากพี่น้องก็พี่น้องก็แบบคอมเมนต์ ไปยังกับขอบคุณเป็นหลาย
ครับ
มันเที่ยวเป็นให้โอกาสเนาะค่ะ พี่น้องก็เคยให้โอกาสสาวเฉิ่มกันฝากให้โอกาสน้องซ้ายนะไม่เด้อค่ะ ลองเบิ้งค่ะ ไปได้ต้นไหนค่อยว่ากันเนาะ
<laughs>
เฮ็ดให้มันดีที่สุด
ครับ เอ๊ะ
แต่เรานี่ยังถือว่าดีอยู่ได้ค่ะเนี่ย เราอันอีหยังก็ ยังพอมีเอื้อยเป็นคนปรึกษาเนาะช่วงเราเสริมเฮ็ดจังซี่นะเราเสริมเฮ็ดมาแบบ บ่ถูกอีหยังเลย
เดาไปมาทีใช่ไหม
เดาไปเลย
ไปปรึกษา Google มาเลย
อืม
ถามกูก็เงียบ ใจเห็นยังไง
Google ก็เบิ่งยากอยู่แบบมีโทรศัพท์เครื่องเดียว การเบิ่งก็เข้าใจ มันไม่เห็นอ่ะ หึ เพิ่นสอนระบบอื่นนี่สินะเพิ่นสอนแบบอยู่ในคอมหรือว่าเพิ่นสอนระบบอัน iPhone แต่เรามาใส่ Android อิหยังซั้น
ลองผิดลองถูกไปแล้วที
อืม ยืมโทรศัพท์หมู่ก็บ่กล้า เข้าใจแล้วค่ะเข้าใจความรู้สึกน่ะคันผ่านมา ฝากพี่น้องกำลังใจให้แล้วล่ะค่ะ
เผ็ดป่ะ
อืมเฮ็ดอยู่ดีแหละเธอ
รับจ้ะ วายุขึ้นเงียบไปแหละ
<laughs> มื้อนี้ย่าเอาได้
รับอันรับกับเนื้ออันกอดโค้มแบบ
ยังไม่อยากเลย
อืม
ย่าหลานเพิ่นบังคับกินข้าว บังคับกินข้าวนำกัน
เบิ่งเขาเนี่ยนะ ฮะ
อืม
ไม่ดัง
เป็นหยัง
ด่างเลย
ดัง
อืม เผ็ดอยู่เด้อนี่เด้อ
บ่สวยนั่นเดี๋ยวซื้ออันสีดำไหมให้ลอง
นี่
<laughs>
ที่ยำจะมาเลยฮะ
อันนี้เราเคยกินได้กิน
อืม เอาเลย
อืม
อืม
มีขายเลยเด้อ
สองอ่ะ
เฮ้ย
เป็นพิซซ่าเนาะ
เผ็ดแบบคักได้เหรอ
มันยังมีแบบไม่อีกคนเดียว
อืม
สาระอันสาหร่ายแบบเผ็ดๆ ทดสอบกันไป
กินแบบว่าเป็นแหนงเอาแหลงเลยยกค่ะ
ความเผ็ด
ให้กินประจำนี่มันตำบักหุ่ง <laughs> ตำบักหุ่งกับกระปุ่น
บ่เผ็ดบ่แซ่บมากอ่ะ
ว่าเผ็ดกับว่าแซ่บ อืม แล้วเสือมีเรื่องมาบอกให้พี่น้องฟังค่ะ พ่อกับแม่เพิ่นแกล้งกัน เนาะ เขาไปหยิบโทรศัพท์มา พ่อให้เอาลูกเอาลูกเอาคลิปมาลงซะ
ลงไงล่ะ
เฮ้ย
มาได้ต้องกันค่ะสองคนคลิปหนึ่ง
ยุ่งกันสองคนป่ะ
มีเรื่องกันสองคน
อืม
เอาส่งกับไหนหัวดำหัวต้องแข็ง สามนาทีป่ะเถอะหรือสองนาทีวะเนาะ
น้อยนี่แหละ
เพิ่นเพิ่นอัดกันอันนี้ก็เป็นตากล้อง อันนั้นก็เป็น <laughs> อยากให้พี่น้องเห็นพี่น้องกะทิหัวอยู่ที่น้องเหรอน้อง
นี่แต่กล้องนั่นอาศัยแต่กล้องอ่ะ
อืม
แม่เป็นนางเอกป่ะ
เมื่อนานแล้วอยากให้พ่อไปเกมต้องบ้าเบี้ยวได้ อืม รับสมัครไปเลยตากล้อง
อืม ถึงแบบว่า
ผ่านเด้อเนี่ยผ่านเด้อ
บ่ผ่านจั่งใดเห็นนั่นลูกเขยเฮ็ดแตะโดนแล้วเด้
อืมแซ่บแซ่บแซ่บเยอะ
อืม
ปั๊บ นำมือ
<laughs> อืม อยากเป็นสอง
อืม แซ่บค่ะ
พี่น้องว่าหนึ่งไก่แซ่บๆพี่น้อง
อยู่ไห่อยู่หนาพี่น้อง
มายังถึงห้าง
เป็นซ่องเกิดขึ้นมากับคือเก่าล่ะค่ะมากินข้าวกินน้ำน้ำกันคือเก่านี่พี่น้อง แล้วส่วนก็อยากเฮ็ดไว้ให้เราซื่อ เฮ็ดไว้ให้เราเบิ่งความสามารถเราจะไปฮอดขีดใดค่ะเพราะว่าน้องชายนะค่ะเกิดมาแบบ เขาเฮ็ดงานดีมาตลอดเด้อพี่น้องแต่ว่าแต่เป็นงานที่ว่า งานใส่เหงื่อหลายกว่าจังซั่นนะ ตำรสตำร้าก็ตำเป็น วันนี้ก็เลยได้ห้าพิสูจน์ค่ะ ลองเบิ้ง ให้กินข้าวกับพี่น้องกับสิ่งเงียบๆนี่แหละ
<laughs> ก็เว้าอยู่ก็เว้าบ่ อันเว้าบ่ค่อยเก่งนะครับเว้าผิดๆถูก
ก็ม่วนๆกับพี่น้องก็พอแล้วเนาะ
ๆครับ
<laughs>
<laughs>
แล้วเสริมกับล้อรุ่นอยู่ด้วยค่ะว่าคลิปแรกแล้วออกมาที่เป็นรูปแบบใด
เป็นสไตล์เรา
ก็จะเป็นเนี่ยนะหาเบิ้งพี่น้องหาเบิ้งนะค่ะว่าจะเป็นจังได
ที่ถือถือ
เพราะแม่นแค่พี่น้องตื่นเต้นได้เราเสริมกันยังตื่นเต้นอยู่บ้าง สิเฮ็ดได้บ่จังซี่นะค่ะ แต่ก็คือตาเสริมตั้งแต่คันแม่นว่าตาเสริมอยากแยกช่องเนาะค่ะตาเสริมก็สามารถเฮ็ดได้หลายช่องค่ะแต่ว่าก็อยากให้พี่น้องนะติดตามในช่องเดียวนี่แหละค่ะก็เลยบ่อยากเฮ็ดหลายเนาะค่ะอันนี้ก็ต่อยอดออกไปก็เป็นช่องน้องชายก็นั่นแหละค่ะก็ยังใช้ชีวิต ไอ้อยู่นำกันนี่ล่ะพี่น้องแต่ว่าหลักๆกันนั่นอยากให้พี่น้องไปเบิ่งบางทีก็ครอบครัวเพิ่นเป็นจั่งใดกินข้าวกินน้ำพากันกินอยู่จั่งใดเพราะว่าจุดนั้นเสริมก็บ่เห็นบ่เห็นนำอีหลีเด้อค่ะบาง <laughs> สเสริมเฮ็ดแต่เวียกหลายเนาะค่ะ อิ่มแล้วบัดนี้ค่ะคลิปนี้ก็มาเว้าอั่นสเสริมก็เว้าหลายหลายสเสริมก็อิ่มบัดนี้ เรื่องกินข้าวกินน้ำก็บ่หิวหลายค่ะ คลิปนี้ก็เอาไว้ส่ำนี้แหละเนาะพี่น้องฝากเป็นกำลังใจให้นำเด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นำเด้อค่ะช่องสาวเฉิมแล้วก็รวมถึงช่องน้องชายเนาะค่ะ
ช่อง ช่องบ่าว ช่องบ่าวเบี้ยวพาแซ่บครับผม
ช่องบ่าวเบียร์พาแซ่บเนาะค่ะจะเป็นจังใดพี่น้องลองเบิ่งค่ะ
<laughs>
ก็คันยังนั่นก็ฝากพี่น้องเข้าไปให้กำลังใจนำเด้อค่ะแต่ว่ายังบ่ทันได้มีคลิปเดี๋ยวจะให้เราเริ่มคลิปแล้วค่ะลองเบิ่งค่ะ
ยังบ่มีคลิปเลย
คลิปนี้ก็จะเอาไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ้านสวัสดีครับ